สวัสดีค่ะ ติวเคมี อี พี ที่ สามสิบหก วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องของการคำนวณค่า K อ่ะ ซึ่งค่า K ในที่นี้นะคะหมายถึงค่าคงที่สมดุลอ่ะ ค่า K ค่าคงที่สมดุลเนาะ ซึ่ง K นี้นะคะจะคนละ K กับตอนที่เรื่องของกฎอัตราเนาะ อ่า ซึ่งมาจากยังไงก็คือนี่ถ้าเกิดว่ามีสมการหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวใหญ่คือธาตุ ตัวเล็กคือเลขดุลเนาะ อ่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ K เนี่ยก็จะเท่ากับขวาหารซ้ายเนาะ ขวาก็คือทางนี้เนาะ ขวา หารซ้ายเนาะ ก็จะเป็นความเข้มข้นเนาะของขวา ยกกำลังด้วยเลขดุลนะคะ หารด้วยซ้าย ยกกำลังด้วยเลขดุลเหมือนกันอ่า ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะ อันนี้คือค่า K เนาะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือค่าคงที่สมดุลนั่นเอง ซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะว่าจะเกิดจากการเอาขวามาหารซ้ายเสมอเนาะ หา เอ้ย ขวาหารซ้ายนะคะ และไม่ได้ไม่คิดเนาะ ไม่เอาสารที่เป็น solid กับ liquid มาคิดในปฏิกิริยาด้วยเนาะอ่า ระวังนะคะ ไม่คิดเนาะ solid กับ liquid ถัดมาเรามาดูการคำนวณค่า K อ่า เมื่อกี้เราแค่เกริ่นนำนะคะว่าค่า K หรือว่าค่าคงที่สมดุลเนี่ยคืออะไร ส่วนนี้คือของจริงของบทวันนี้เนาะ คือการคำนวณค่า K ซึ่งอาจจะเคยเห็นเนาะอย่างคำนวณอ่า delta H เนาะเมื่อ อี พี ก่อนๆเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะจะมีความซับซ้อนกว่านิดนึงเนาะของค่า K ซึ่งจะพาจดหลักการ สี่ หลักการไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีโจทย์ตัวอย่างเพิ่มความเข้าใจให้ทำเนาะ อ่ะ ว่าแล้วก็ลิสต์หัวข้อ สี่ อันกันเลยดีกว่า มาดูอันแรกนะคะ เรื่องหลักสำคัญในการจะคำนวณค่า K เนี่ย ก็คือถ้าสมการมาบวกกัน ถ้าสมการมาบวกกัน ดังนั้นค่า K ค่า K จะคูณกัน อ่า ถ้าเอาสมการบวกกันนะคะ หรือว่าเอามารวมกันเนี่ย ค่า K จะต้องคูณกัน ค่า K ในที่นี้ก็คือหมายถึงค่า K ของทั้งสองสมการเนาะ ที่เอามารวมกันน่ะ แต่ละสมการคือจะมีค่า K เป็นของตัวเองถูกไหม ดังนั้นเมื่อเอาสองสมการมารวมกัน ค่า K มันก็ต้องเกิดการรวมกันด้วย ก็คือเอามาคูณกันนั่นเอง คือวิธีนี้ที่จะสอนเหมือนเป็นวิธีลัดในการคำนวณค่า K เนาะ ไม่ใช่แบบว่าถ้าสมการรวมกันเราก็ต้องไปนั่งรวมสมการก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเอาค่าในสมการเนี่ยเอามาคิดค่า K ใหม่ด้วยแบบขวาหารซ้ายแบบนี้เนาะ ซึ่ง แบบนั้นมันลำบากเนาะ ถ้าเกิดว่าสามารถเอาค่า K ที่มีอยู่แล้วมาบวกลบคูณหารกันได้เลยเนี่ย แบบนี้ก็จะทำให้ง่ายต่อการทำแล้วก็ลดเวลาด้วยเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ หลักการแรกคือสมการบวกกันค่า K เอามาคูณกัน อันที่สอง ถ้าสมการลบกันนะ ถ้าสมการลบกันหรือว่าหักล้างกันแบบนี้เนาะ ค่า K จะเอามาหารกันนั่นเอง อ่ะ ตรงข้ามกันเลยเนาะ บวกเอาไปคูณ ถ้าลบก็เอาไปหารเลยเนาะ ถัดมาที่สามนะคะ ถ้าเกิดว่าโจทย์ทำการกลับสมการนะ กลับสมการที่นี้ก็คือเหมือนจากหน้าไปหลังหลังไปหน้าแบบนี้เนาะ เขากลับกันแบบนี้ อันนี้นะคะ ค่า K ก็จะต้องกลับอะไร กลับเศษเป็นส่วน อ่า กลับเศษเป็นส่วน แบบนี้นะคะ กลับเศษเป็นส่วนเนาะ ถ้าเกิดว่าเขากลับสมการ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายคือ ถ้าเกิดว่าเอาเลขคูณเข้าสมการนะ ถ้าเกิดว่าโจทย์บอกให้เราเอาเลขคูณเข้าสมการ แล้วค่า K ของเรา จะทำยังไง ก็คือจะต้องยกกำลังด้วยเลขนั้น อ่า ถ้าคูณเข้านะคะ จะกลายเป็นระดับยกกำลังเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ สี่อันของเรา ไม่ยากเลยเนาะ บวกกลายเป็นคูณ ลบกลายเป็นหาร ถ้าเกิดว่ากลับสมการให้กลับเศษเป็นส่วน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเอาเลขมาคูณเข้าเนี่ยก็ให้ยกกำลังด้วยเลขนั้นไปเลย อ่า ประมาณนี้ สี่หลักการ ถ้าดูแล้วยังงงๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูโจทย์ตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ใครที่จดตามไม่ทันก็สามารถหยุดแล้วก็จดตามก่อนได้เลยเนาะ อ่า ไปกันต่อเลย นี่โจทย์ตัวอย่างที่เขียนไว้แล้วนะคะ ก็คือ โจทย์เขาจะสั่งว่าให้พิจารณาค่า K ของปฏิกิริยาต่อไปนี้ เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีมาให้เนาะเป็น อ่า สมการ สาม สมการเนาะ เดี๋ยวจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นเนาะ แล้วก็มีมาให้ว่าของอันที่หนึ่งเนี่ยค่า เค หนึ่ง เนาะ ของอันที่สองค่า K เค สอง อันที่สามค่า เค สาม อันนี้คือเขาจะยังไม่ใช้เลขจริงเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละ คือให้สร้างสมการที่แบบติดตัวแปรขึ้นมา อ่า แต่ว่าเป็นการหาคำตอบของค่า K อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งหลังจากโจทย์เขากำหนด สาม ปฏิกิริยามาให้แบบนี้แล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมาถึงตรงที่เขาอยากรู้ ก็คือเขาจะถามว่า แล้วถ้าค่า K ของปฏิกิริยาหน้าตาแบบนี้ล่ะ อ่ะ K จะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งในกรณีที่เราไม่รู้ข้อมูลอย่างอื่นเลยเนาะ แล้วต้องการหาค่า K เนี่ย เราไม่สามารถจะแบบว่านั่งเทียน หาค่านี้เอาขวาหารซ้ายแบบนั้นได้เนาะ ไม่ได้นะ ก็คือเขาให้อะไรมาก็ต้องอิงจากเรื่องนั้นนะคะมาคิด ซึ่งอันนี้เขาก็ให้ปฏิกิริยาตัวคล้ายๆถึงใกล้เคียงมาแถมมีค่า K กำกับมาให้ด้วย ดังนั้นก็คือถ้าเราสามารถเปลี่ยนสมการทั้งหมดนี้นะคะ เปลี่ยนสมการทั้งหมดเนี้ยค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพลิกบวกลบกันเนี่ยจนให้มันเป็นสมการหน้าตาแบบด้านล่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาค่า K ได้เนาะ ก็คืออย่างเช่นว่าสมมุติเราเอาสองอันนี้เอาสมการที่สองกับสามมาบวกกันเราได้เป็นตัวนี้ ก็แปลว่าค่า K ต้องเอาไปทำอะไรกัน ถ้าสมการบวกกัน K จะต้องคูณกันนะ ดังนั้นถ้าบอกว่าสองกับสามนะคะบวกกันแล้วได้คำตอบแล้วก็แปลว่าค่า K ของอันใหม่เนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่เอา K สอง คูณกับ K สาม นั่นเองอะบวกกลายเป็นคูณแบบนั้นเนาะ ว่าเราก็มาลองทำจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ลองทำจริงนะคะ อย่างแรกที่พี่จะให้ดูให้สังเกตเนาะก็คือเรื่องของตัวที่ไม่ซ้ำบ่อยอ่ะอันนี้คือที่เขาถามถูกไหมเดี๋ยวขออนุญาตขีดไว้ก่อน อันนี้คือที่เขาถามเนาะ ส่วนข้างบนคือที่เขากำหนดมาให้ ดังนั้นเราก็ต้องลองเทียบดูว่าตัวไหนเนาะที่มันเป็นตัวแบบว่าเดี่ยวๆเป๊ะๆที่จากข้างบนตรงกับข้างล่างเลย มันก็เหมือนว่าเราจะได้ใช้เป็นฐานพื้นฐานสักตัวเนาะ ซึ่งก็ลองมาดูทีละตัวกันเลยดีกว่าเนาะอ๋อถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำนะคะ สามารถกดหยุดแล้วก็ลองลองทำเองก่อนได้เลยเนาะอ่าแล้วก็ค่อยมาเปิดตรวจคำตอบนะคะอ่าใครอยากทำเองลองกดหยุดเลยลองทำเลยนะคะอ่าส่วนถ้าทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยนี่ก็มามาดูกันเลย อันแรกนะคะ ตัวแรกที่ดูก็คือ สาม เอ ถูกไหม สาม เอ ตรงนี้ ซึ่งเราก็กลับขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่ามันมีตำแหน่งเดียวหรือเปล่า ซึ่งมันมีทั้ง A ตรงนี้แล้วก็ A ตรงนี้เนาะ ดังนั้นอันนี้ก็ไม่เอาเนาะ เพราะว่ามันมีตั้งสองที่เนาะ เราไม่รู้ว่าตรงไหน ถัดมาคือ F F นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีอยู่ตัวเดียวเลยเนาะ ทั้งสมการอื่นไม่มีนะคะ มีตัวเดียวที่สมการนี้แถมอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยอ่ะการที่อยู่ฝั่งเดียวกันสื่อถึงอะไร การที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ สื่อถึงว่ามันไม่มีการโดนกลับสมการถูกไหมอ่าแล้วก็นอกจากไม่กลับสมการแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ผ่านการลบมาด้วยนะอ่าลบลอลิงนะคะ ไม่ได้ผ่านการลบมาด้วย เพราะว่าเวลาลบสมการกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่าลบแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นสมมติว่าเอา สมการที่สองนะคะถูกลบด้วยสมการที่สาม ค่าที่ออกมานะคะมันจะกลายเป็น D บวก E แล้วก็ลบ E ลบ F แบบนี้คือลบด้วยสมการที่สามก็คือ ฝั่งเดียวกันก็จะขึ้นไปลบกันแบบนี้เลยอ่ะส่วนถ้าอีกฝั่งหนึ่ง เดิมมัน A บวก C ถูกไหมก็จะกลายเป็น A บวก C แล้วก็ลบ สอง B ลบ G แบบนี้เลยอ่ะคือมันจะขึ้นไปลบตรงๆแบบนี้เลยนะคะแล้วทำยังไงให้เครื่องหมายลบหายมันก็จะทำการ ย้ายฝั่งเนาะย้ายข้ามฝั่งไปลบย้ายไปฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวก ลบจากตรงนี้ย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นบวกเหมือนกันเนาะ อ่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการลบกันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะถูกย้ายฝั่งไปถูกไหม F ของเราแต่ถ้าตามนี้นะคะคือเห็นได้ว่ามันยังอยู่ฝั่งเดิมเนาะดังนั้นก็คงไม่ใช่การลบกันแน่นอนนะ ถัดมา สาม ซี ของเรา สาม ซี ตัวนี้เนาะอันนี้นะคะก็กลับขึ้นไปดูมันมี C ตรงท้ายแล้วก็ C ตรงนี้เนาะอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งเดิมแต่ว่ามีหลายตัวเนาะเราก็จะยังไม่ดู ถัดมาดูตัว D ตัว D อันนี้นะคะมีตัวเดียวอ่าอันนี้มีตัวเดียวเนาะ มีตัวเดียวแล้วปรากฏว่าอยู่คนละฝั่งด้วยอ่าแปลว่า เค สอง เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ลบก็กลับสมการแล้วเนาะอ่ามันเลยทำให้ D เนี่ยไปอยู่คนละฝั่งได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือตัว G ซึ่งตัว G แน่นอนมีตัวเดียวอีกเหมือนกันอ่าก็คืออยู่ฝั่งเดียวกันด้วยแปลว่า เค สาม หรือว่าสมการที่สามเนี่ยนะคะคือไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปไปไหนมากเนาะแค่ทำการบวกเพิ่มเข้าไปส่วน เค สอง เนี่ยไม่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนาะคือต้องมีการกลับด้านบ้างแหละมันถึงทำให้ D ก็มาอยู่คนละฝั่งกัน A อย่างเงี้ยก็อยู่คนละฝั่งกันเนาะดังนั้นมันต้องมีอะไรแน่นอนนะคะ อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วเราลองมาจัดกันจริงจังเลยดีกว่า อันนี้ดูนะคะว่า ไอ้ E F สอง B G อันนี้คือพื้นฐานแล้วเนาะดังนั้นจะทำยังไงให้ F กับ G เนี่ยเหมือนเดิมแน่ๆจะทำยังไงให้ B หายไปก่อนอ่าก็คือตัวอื่นเนี่ยอันนี้ดูเนาะว่า ของ เค สอง เนี่ยไม่มีเนาะตัว D ตัว ตัว B ดังนั้น B เนี่ยมันจะหายไปแล้วเกิดเป็นสมการนี้ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นฝีมือของทางนี้แน่นอนอ่ะซึ่ง B แบบนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามัน อยู่กันคนละฝั่งเห็นไหมอันนี้มันอยู่กันคนละฝั่งของลูกศรอยู่แล้วเนาะซึ่งการอยู่คนละฝั่งของลูกศรเนี่ยมันทำให้ บวกกันเวลาสมการบวกกันเนาะมันจะหักล้างกันเองเนาะอ่าดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าทำยังไงให้ สอง บี หาย ซึ่งอันนี้มี b เดียวถูกไหมแปลว่าจะต้อง คูณสองอ่าเริ่มมานะคะ สมการที่หนึ่งเนี่ยจะต้องคูณสอง เพราะว่าจะได้ทำให้ b เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป็น สอง บี แล้วก็จะได้ตัดกันได้นั่นเอง อ่า เดี๋ยวถอยห่างมาหน่อยเนาะ คูณสองที่สมการนะคะ ยังไม่ใช่ที่ค่า k เนาะ คูณสอง จะได้เป็นยังไง มาลองไปเขียนกันข้างล่างกัน a บวก b ได้ สอง c เนาะ a บวก b ได้ สอง c ถ้าเกิดว่าสมการนี้ทำการคูณสองเข้าไป ก็จะกลายเป็น สอง เอ บวก สอง บี ได้ สี่ ซี อ่า สอง เอ บวก สอง บี ได้ สี่ ซี เนาะ นี่ก็จะเป็นสมการที่หนึ่งคูณสองเนาะ แล้วถัดมาลองมาเทียบกับตัวสมการที่สามของเราคือ e บวก f แล้วได้เป็น สอง บี บวก g อ่า เดี๋ยวขอปรับนิดนึงเนาะ e บวก f แล้วก็ได้เป็น สอง บี บวก g อ่ะ ถ้าสองอันนี้มาเจอกันเป็นยังไง อันนึงคือแปลงมาแล้วถูกไหม อีกอันนึงคือตัวที่เรามองว่ามันเป็นพื้นฐานของสมการเนาะ ออกมาก็จะได้เป็น ได้เป็นยังไงก็คือ สอง บี เห็นไหม อย่างที่บอกมันอยู่คนละฝั่งของสมการอยู่แล้วนะคะ มันก็จะตัดกันไป ตัดกันไปก็จะเหลือแค่ สอง เอ บวก e บวก f ลูกศรเนาะ ลูกศรไม่สวยเลยเนาะ ลูกศรยาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็ได้เป็น สี่ ซี บวก g อ่า หน้าตา หนึ่ง กับ สาม รวมกันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ สอง เอ บวก e บวก f แล้วก็ลูกศรคือ สี่ ซี บวก g นั่นเองอ่ะ g เหมือนเลขหกเลย แป๊บหนึ่งนะคะ บวก g อ่ะ ถัดมาเรากลับขึ้นไปดูต่อนะคะ ว่ายังขาดอะไรอีก ก็คืออันนี้ a แต่ว่าของจริงเป็น สาม เอ ของจริงไม่มี e เนาะ เราต้องเอา e ให้หายไปให้ได้ f เนี่ยที่เดิมถูกแล้ว c ก็ยังเกินมาหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ g อ่ะถูกแล้วเนาะ จากนั้นเราก็ขึ้นไปดู ตัวที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือสมการที่สองถูกไหม ซึ่งสมการที่สองจะเห็นได้ว่า a ก็ตรงข้ามกัน d ก็ตรงข้ามกัน e อยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ แล้วจะทำยังไงให้ e หาย แน่นอนว่าก็ลบกันเลยนั่นเองอ่ะ ก็จะได้ว่าเอาอันนี้นะคะ ตัวที่ได้จากหนึ่งตัวที่ได้จากสองคูณสมการที่หนึ่งแล้วมาบวกกันเนี่ย ก็จะเอาไปลบกับสมการที่สองต่อ อ่า ลบกับสมการที่สองเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเอาลงมาเขียนนะคะว่า สอง เอ บวก e บวก f ได้ สี่ ซี บวก g เนี่ย เจอกับสมการที่สอง สมการที่สองคือ d บวก e ได้ A บวก C อ่ะ D บวก E ได้ A บวก C อันนี้เนาะ เราเอามาลบกันนะสองสมการเนาะ อ่ะ เราลองเขียนรวมกันตรงๆก่อนนะคะ ก็จะเป็น สอง เอ บวก E บวก F ลบ D ลบ E แบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น สี่ ซี บวก G ลบ A แล้วก็ลบ C อ่า หลังจากเราก็ค่อยมาแตกในนี้ดูกันเนาะว่าอะไรตัดอะไรบ้าง ซึ่ง E ฝั่งนี้มีทั้งบวกแล้วก็ลบเนาะ แน่นอนก็คือหายไปนั่นเอง ส่วนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่า ลบ C กับลบ สี่ ซี อันนี้แน่นอนก็จะเหลือกันแค่ สาม ซี ถูกไหม A A ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวย้ายมา ย้ายมาก็จะกลายเป็นบวกเนาะ อ่า เดี๋ยวลองเขียนสรุปขึ้นมาดูอีกทีนะคะ A ได้ย้ายมาลบ A มาเป็นบวก A ก็จะกลายเป็น สาม A อ่า เริ่มคุ้นๆขึ้นมาแล้วไหม ส่วนทางนี้ อ่า เหลือ F บวก F ลบ D ลบ D อันนี้ย้ายฝั่งไปเลยเนาะ ไปอยู่ฝั่งนู้น อย่าเพิ่งลืมนะคะ เดี๋ยวจำไว้ก่อน ลบ D เดี๋ยวย้ายไป C นะคะ ฝั่งนี้ สี่ ซี ลบ C เหลือ สาม ซี G อันนี้เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ย้าย D มาบวกไว้นั่นเองนะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ ลองย้อนกลับขึ้นไปดูว่าเหมือนไหม นี่นะคะที่เขาสั่งเราไว้ให้หาตัวนี้เนาะ คือ สาม เอ บวก F ได้ สาม ซี บวก D บวก G อ่ะ ลองมาดูที่เราคิดได้ สาม เอ บวก F ได้ สาม ซี บวก G บวก D อ่ะ เหมือนไหมคะ เหมือนเนาะ อ่า สาม เอ บวก F ได้ สาม ซี บวก G บวก D นี่ก็คือเราสามารถหาสมการที่เขาต้องการมาได้แล้วเนาะ และหลังจากที่เราได้สมการที่เขาต้องการมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องหาต่อไปก็คือไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้เราใช้สมการทำอะไรกันบ้าง อ่ะ พอรู้ว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เราก็เอามาแปลงเป็นการคำนวณค่า K ก็จะทำให้ได้ค่า K ของปฏิกิริยานี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมาลองย้อนกลับขึ้นไปดูกัน ครั้งแรกนะคะที่เราเอามาทำก็คือเราเอาสมการที่หนึ่งมาคูณสองถูกไหมตรงนี้ ซึ่งคูณสองเป็นยังไงที่เราจดไว้เมื่อกี้ด้านบน ว่าถ้าเอาเลขคูณเข้าสมการนี่ข้อสุดท้ายเนาะเอาเลขคูณเข้าสมการค่า K นะคะจะยกกำลังด้วยเลขนั้น ดังนั้นนะคะอันนี้จะเป็นยังไง คูณสองเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาสีต่างเนาะจะได้เห็นชัดๆ สีแดงเลยก็ได้เนาะ อ่ะ ถ้าคูณสองแบบนี้สิ่งที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็น ได้ว่า เค หนึ่ง เนี่ยจะต้อง ยกกำลังสองถูกไหมอ่า เพราะว่าสมการที่หนึ่งคูณสองดังนั้นก็ต้องเป็น เค หนึ่ง ยกกำลังสองอ่า ประมาณนี้ ถัดมามาดูอันที่สองที่เราทำกันนะคะ คือเอา สมการที่หนึ่งที่คูณสองแล้วเนี่ย มาบวกใช่ไหม มาบวกกับสมการที่สามมาลองย้อนเข้าไปดู อันนี้คือสมการที่สามเนาะ คือเอา หนึ่งที่คูณสองแล้วเนี่ยมาบวกกับสมการที่สาม ซึ่งการเอาสมการมาบวกกันเป็นยังไง การเอาสมการมาบวกกันแบบนี้ จะต้อง เอา K มาคูณกันนะเราก็ย้อนกลับลงไป K เอามาคูณกันก็คือคูณกับไอ้ เค หนึ่งที่ยกกำลังสองถูกไหม เพราะมันบวกกันตอนที่คูณสองแล้วเนาะ ดังนั้นก็จะได้ว่า เค หนึ่งยกกำลังสองคูณกับ K เท่าไหร่ เค สามมาได้ต่อมาแล้วเนาะ เค หนึ่งยกกำลังสองนะคะ คูณกับ เค สามเนาะตอนนี้ แล้วมาดูขั้นตอนสุดท้ายกัน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เกิดจากการที่เอาทั้งก้อนนี้ถูกไหม คือมันรวมกันแล้วเป็นอันนี้เนาะ มันคืออย่างนี้ถูกไหม แล้วลบด้วยสมการที่สอง การลบเป็นยังไง การลบคือการหารค่า K อ่ะ ถ้าหารค่า K ก็จะแปลว่ามันคือสมการที่สองถูกไหม ก็ต้องเป็นหาร เค สอง ดังนั้นจะได้ว่าเป็น เค หนึ่งยกกำลังสองคูณกับ เค สาม แล้วทั้งหมดนะคะ หารด้วย เค สอง อ่า ใช่ไหม ลองดูนะ จากตรงนี้รวมกันขึ้นมาแล้วก็ ลบด้วยสมการที่สองก็แปลว่าเอาไปหารด้วย เค สอง นั่นเองอ่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบออกมานะคะว่า K รวมเนี่ยคือ K ของปฏิกิริยาตัวนี้นะคะ จะเท่ากับ เค หนึ่งยกกำลังสอง คูณกับ เค สาม หารด้วย เค สอง นั่นเองอ่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กับการคำนวณค่า K ได้จากการบวกลบปฏิกิริยาแบบนี้เนาะ อ่า ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะคะ ซึ่งโจทย์ก็จะอาจจะเป็นช้อยเนาะว่า อันไหนเนาะที่ถูกต้องเราก็ต้องคิดให้ได้แบบนี้มาก่อน แล้วก็ค่อยไปเทียบตามช้อยดูเนาะ หรือว่าจริงๆนะคะ แนะนำอีกนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าดูแล้วดูไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับไปตรงโจทย์เนาะ ดูแล้วดูไม่ออกนะคะว่าไอ้สมการที่โจทย์ถามเนี่ย มันเกิดจากข้างบนทำอะไรกันเนาะ จริงๆก็สามารถไปแอบดูที่ช้อยก่อนได้นะ เพราะว่าช้อยมันก็ค่อนข้างจะมีแนวทางมาคล้ายๆกัน อาจจะเปลี่ยนแค่บางตัวเนาะ แบบสลับบนล่างกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่แน่นอนว่ามันจะทำให้เราพอเห็นภาพเนาะว่า มันมีการเอาอันเนี้ยมาคูณกันหลายๆข้ออ่ะ มันต้องเป็นเรื่องคูณแหละ เพียงแต่ว่าใช้สมการไหนคูณ อันนี้ต้องดูเองดีๆเนาะ แต่ถ้าไปดูช้อยเนี่ยพอจะเห็นแนวทางได้นะคะว่า เออ มันมีการคูณ มันมีการหาร หรือว่ามีการยกกำลังเลขเนี่ยก็แปลว่าต้องมีคูณเลขอะไรเข้าแน่เลยอะ แต่ว่าเลขนั้นเนี่ยจะถูกตามในช้อยอ่ะถูกจริงไหม อันนี้ก็ต้องมาลองตรวจสอบกันอีกที แต่ว่าสามารถไปแอบดูช้อยเพื่อมาเป็นแนวทางได้นะคะ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะของเรื่องการคำนวณค่า K ของเรา อ่า ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดติดตาม อี พี ต่อๆไปเนาะ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือว่าฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถไปสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ หรือจะไปทักหา Inbox นะคะที่เพจ Facebook Cattor ก็ได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ที่เพจเนี่ยกำลังลงเกี่ยวกับข้อสอบเก่าเยอะเลยเนาะ ก็ไปติดตามดูได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย